สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่ติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับวันนี้ผมพร้อมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองจิ๊บและรองโบ๊ทอีก2ท่านนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะ ทยอยแถลงข่าววันนี้ประเด็นเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตรงกับวันหยุดนะครับในวันแม่แห่งชาติครม.ก็เลยไม่ได้ประชุมนะครับก็รวบมาประชุมในสัปดาห์นี้เกือบ70วาระด้วยกันนะครับแต่จะทยอยนำวาระสำคัญให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกแพลตฟอร์มครับ เรื่องแรกครับเป็นข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับที่ประชุมได้รับรายงานจากรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยดังต่อไปนี้นะครับ รัฐบาลได้ดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงครับและยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติได้แก่ 1. การประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคครับที่เราเรียกกันว่า RBC ซึ่งขณะนี้เริ่มแล้วนะครับที่กองทัพภาคที่ 1 ส่วนกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้มีการกำหนดไว้ในสัปดาห์ถัดไปครับ 2. การประชุมคณะกรรมการชายแดนที่เราเรียกกันว่า GBC เนี่ยนะครับจะมีการประชุมกันในวันที่ 8 ถึง 10 กันยายนที่เมืองเสียมราชในประเทศกัมพูชาครับ 3. การดำเนินการตามข้อสังเกตการของผู้สังเกตการชั่วคราวนะครับที่กระทำโดยทูตทหารของอาเซียนในแต่ละประเทศครับรัฐบาลได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่วันนี้ก็คือจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับและก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเอกอัครราชทูตและก็ท่านทูตแต่ละประเทศที่กระทรวงการต่างประเทศพาลงไปในพื้นที่ครับ เรื่องต่อมาครับที่มีการรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็คือขณะนี้มีรายงานจากฝ่ายความมั่นคงนะครับรายงานว่า ยังมีอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนแปลกปลอมเพิ่มมากขึ้นจนผิดปกตินะครับและก็ขอให้สวทก.ร่วมกับกระทรวงคมนาคมกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกำหนดมาตรการที่เหมาะสมและแก้ปัญหาต่อไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการผ่อนผันเรื่องของโดรนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแล้วแต่ว่าโดรนทั่วไปนั้นยังไม่สามารถให้บินได้ในขณะนี้นะครับ เรื่องที่3ครับที่มีการสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็คือศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับขณะนี้ได้ปิดลงแล้วประชาชนก็เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วแล้วก็ให้ฝ่ายปกครองส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับ7จังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ เรื่องที่4ครับการเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้กับทหารกล้านะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างที่ทราบความนะครับก็คือ10ล้านบาทและ8ล้านบาทไปแล้วนะครับล่าสุดครับนอกเหนือจากการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนและเรื่องอื่นๆนะครับที่ประชุมก็สั่งการให้คณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รวบรวมและก็เบิกเงินจากกองทุนต่อไปครับ เรื่องที่5ครับเรื่องของสงครามข่าวสารก็ยังมีการสร้างข่าวเท็จอยู่เป็นเนืองๆนะครับแล้วก็มีการสร้างสถานการณ์ตลอดจนมีการปล่อยข่าวปลอมหรือว่าที่เราเรียกกันว่า fake news เนี่ยนะครับแม้ว่าประเทศไทยจะมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสารและแสดงความคิดเห็นแต่ขณะนี้ครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าเราต้องการความสามัคคีของคนในชาติครับจึงขอให้หน่วยงานต่างๆทั้งทางด้านสื่อสารมวลชนทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมือกับสบทก.ครับในการตรวจสอบแล้วก็ขจัด fake news ทั้งในและต่างประเทศนะครับและจะต้องไม่เป็นผู้ขยายผลเสียเองพูดง่ายๆก็คือส่วนราชการไม่ใช่รับข้อมูลอะไรผิดๆมาแล้วก็แชร์อย่างนี้ไม่ได้ครับที่ประชุมก็บอกว่าต้องกลั่นกรองแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้อิงกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ทันทีครับ เรื่องต่อมาครับท่านสื่อมวลชนครับพี่น้องประชาชนครับเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับนอกเหนือจากเรื่องของไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยบ้านเมืองของเราก็ต้องพัฒนาบ้านเมืองของเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสั่งการนะครับให้ติดตามการดำเนินการในการพิสูจน์สิทธิ์ในการครอบครองที่ดินของบุคคลในที่ดินของรัฐนะครับซึ่งที่ประชุมมติครม.ตั้งแต่ 9 มกราคมปี 67 นะครับก็ให้กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ไฟฟ้านครหลวงภูมิภาคประปาแล้วก็ภูมิภาคของประปาเนี่ยนะครับได้ผ่อนปลนให้กับประชาชนที่มีทะเบียนบ้านชั่วคราวซึ่งออกโดยที่อยู่อาศัยที่ปลูกสร้างโดยที่ดินของรัฐแต่ว่ายังไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับก็ให้ไปดำเนินการ ให้เรียบร้อยนะครับพูดง่ายๆก็คือให้ไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าตกลงเขามีสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวแบบไหนอย่างไรครับ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติตัวย่อว่าสคทช.เนี่ยนะครับไปเร่งรัดในการพิสูจน์สิทธิ์แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับนำความต่างๆที่ดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้ในปี 67เนี่ยนะครับมาพัฒนาปรับปรุงและเร่งดำเนินการในเรื่องของที่ดินของพี่น้องประชาชนครับ และนี่คือข้อสั่งการของนายกรักษาการนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับเรื่องต่อไปนะครับผมจะไปเร็วๆหน่อยเพราะว่ามีหลากหลายประเด็นเหลือเกินนะครับเรื่องแรกครับกระทรวงมหาดไทยได้เสนอในการต่ออายุราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วออกไปอีก1ปีนะครับ ก็คือคุณปริญญาโพธิสัตว์ครับเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนมีความจำเป็นจะต้องบริหารราชการแผ่นดินอย่างต่อเนื่องที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอนะครับ เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยมีทั้งหมด 25 ตำแหน่งนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญมาเป็นผู้ตรวจราชการนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากมาเป็นรองปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมาเป็นผู้ตรวจราชการผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬมาเป็นรองปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเป็นต้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายไปแต่ละจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับขอโทษครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ย้ายไปอยู่ที่กระบี่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปเป็นผู้ตรวจราชการหรือว่า ผู้ตรวจราชการก็ไปเป็นผู้ว่าราชการที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นนะครับเนื่องจากมีรายชื่อจำนวนมากก็ขออนุญาตนำเรียนเพียงเท่านี้และเดี๋ยวผมส่งให้กับท่านสื่อมวลชนทั้งหมด25ท่านนะครับ เรื่องต่อมาครับการแต่งตั้งโยกย้ายครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็คือพลเอกคำรณเครือวิทยาจารย์นะครับเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ส่วนการโยกย้ายที่สำคัญนะครับก็มีการย้ายจากปลัดกระทรวงการคลังนะครับก็มีการย้ายคุณพัชระอนันตศิลป์ผู้อำนวยการสำนักหนี้สาธารณะมาเป็นปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE นะครับ อีกท่านหนึ่งครับจากรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือนางอุดมพรเอกเอี่ยมไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับในที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบครับ กระทรวงอุตสาหกรรมมีรองอธิบดีกรมนะครับไปเป็นรองปลัด2ท่านนะครับกระทรวงศึกษาก็มีโอนย้าย3แล้วก็ย้าย2ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเรียนนะครับเนื่องจากมีรายชื่อเยอะมากจริงๆครับเรื่องต่อมาครับจะให้ท่านรองศศิการวัฒนจันทร์รองจิ๊บได้แถลงข่าวต่อเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน และสวัสดีไปยังพี่น้องประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ทุกแพลตฟอร์มทางบ้านนะคะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มี 5 เรื่องสำคัญที่จะมาแถลงให้ทราบกันนะคะ เริ่มกันที่เรื่องแรกจากกระทรวงพลังงานค่ะ เรื่องของการโอนสิทธิ์ตามสัญญาแบ่งปันผลผลิตเลขที่ 1/2562/1 ค่ะ แปลงสำรวจในอ่าวไทย ทะเลอ่าวไทย หมายเลข G1/61 ค่ะ วันนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้บริษัท MPG 2 ประเทศไทยจำกัด โอนสิทธิประโยชน์และพันธะที่บริษัทถืออยู่ทั้งหมด40% ในสัญญาแบ่งปันผลผลิตเลขที่ 1/2562/1 แปลงสำรวจในทะเลอ่าวไทยหมายเลข G1/61 นะคะ ให้แก่บริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัด ซึ่งเป็นผู้รับสัญญาแบ่งปันผลผลิต และผู้ดำเนินงานในแปลงสำรวจดังกล่าวอยู่แล้วค่ะ ทั้งนี้ค่ะเมื่อโอนสิทธิ์ตามสัญญาแบ่งปันผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งผลให้บริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดเป็นผู้ดำเนินการ และผู้สัญญาแต่เพียงรายเดียวของสัญญาแบ่งปันผลผลิตแห่งนี้ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้มีความคล่องตัวในการตัดสินใจ ตลอดจนถึงแนวทางในการพัฒนาแหล่ง และการประกอบกิจการปิโตรเลียมมากขึ้นนะคะ สามารถพัฒนาทรัพยากรน้ำมันดิบในพื้นที่แปลงสำรวจขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว และทันต่อการตอบสนองความต้องการการใช้งานของประเทศในปัจจุบันค่ะ และการดำเนินการโอนสิทธิ์ตามสัญญาดังกล่าวนะคะ จะไม่กระทบต่อค่าภาคหลวง และภาษีเงินได้ปิโตรเลียมที่ภาครัฐได้รับแต่อย่างใดค่ะ เรื่องที่2ค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปรับอัตราขยายเพดานอัตราเงินเดือนขั้นสูงสุดของพนักงานค่ะจากเดิมขั้นที่ 46.5 อัตรา 113,520 บาทนะคะไปเป็นขั้นที่ 52 ค่ะอัตรา 138,270 บาทค่ะซึ่งทั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเป็นต้นไปค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้สอดคล้องกับการขยายตัวขององค์กรและภารกิจขององค์กรที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ